สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเลี้ยงไม้วัยเกษียณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเลี้ยงไม้วัยเกษียณจะพาเพื่อนๆมา ชมบอนสี สวยๆนะครับ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่า บอนสี นกสดายุนะครับ นกสดายุเป็นบอนไทยโบราณนะครับ จัดอยู่ในตับ รามเกียรติ์นะครับ เป็นหนึ่งตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ เป็นสหายกับท้าว ทศรถนะครับ สำหรับ บอนสีนกสดายุ เป็นบอนไทยใบยาวนะครับสะโพกกว้างนะครับ ปลายใบเรียวแหลมนะครับ คล้ายหางนกครับ หูใบ ตัดนะครับ ใบตัด วางหูม้วนนะครับวางหูม้วน นะฮะ วางหูม้วน พื้นใบสี เขียวนะครับ ใบแก่นะครับ ใบแก่แล้วพื้นใบสีเขียวหนุนเม็ดทรายสีแดงนะครับ สีชมพูนะครับ ออกแดงแดงชมพูชมพูนะครับ ละเอียดละเอียดทั่วๆไปทั่วใบนะครับ ใบแตกใหม่นะครับใบแตกใหม่พื้นจะเป็นสีชมพูนะครับ ใบแตกใหม่นะครับตัวนี้ก็ใบใหม่นะครับ ครับ สำหรับตัวนี้ใบเก่าครับใบเก่าแล้วพื้นจะเป็นสีเขียวแล้วก็ออกน้ำตาลหนุนเม็ดทรายนะครับ ลักษณะคล้ายกับบอนสีดาวเพียงดินหรือว่า สุรเสนนะครับ ส่วนดาวเพียงดินกับสุรเสนของเลี้ยงไม้ยังไม่มีนะครับมาให้เปรียบเทียบ แต่ดูแล้วคล้ายๆกันนะครับ นะ ใบแก่จะกัดสีฮะกัดสี ออกสีเขียวแล้วครับใบ ขอบใบบิดพลิ้วนะครับนะฮะขอบใบบิดพลิ้วปลายแหลมคล้ายหางนกครับ สีนี้คือใบใหม่นะครับเนี่ยใบใหม่นะฮะใบใหม่จะออกสีชมพูนะครับ ใบใหม่สีชมพูนะครับ แต่ถ้าใบแก่แล้วก็จะออกสีเขียวขี้ม้านะครับทำนองนี้มันสีขี้ม้า สีเขียวนะครับมีหนุนทรายสีชมพูละเอียดละเอียดนะครับแล้วก็มีเม็ดสีชมพู นะครับ ส่วนก้านใบนะครับ ก้านใบ ก้านใบสี ดอกบัวครับสีบัวฮะ สีเขียวนะครับสีเขียวก้านบัวนะครับ นะครับมีเสี้ยนนะครับมีเสี้ยนที่ ก้านใบตรงนี้เขามี ลูกโผล่มาได้นะฮะ นะฮะ สวยครับเป็นบอนหายากนะครับตอนนี้เป็นบอนโบราณนะครับ บอนโบราณนะครับ กระดูกใบถ้าจะมองไม่เห็นนะฮะกระดูกใบจะสีเขียวอ่อนๆนะฮะ กระดูกใบจะสีเขียวอ่อนๆ เส้นใบออกสีน้ำตาลเข้มๆนะนะครับ กลมกลืนกับใบมากเลยครับ ใบอ่อนสีจะสวยจัดนะฮะ ใบใบที่แก่แล้วก็จะสีนะฮะสีเขียวที่มานะฮะ หูตัดนะครับหูตัดแล้วก็สะดือม้วนนะฮะ นะม้วนเล็กน้อยนะฮะ ครับ ดูก้านใบกันนะครับ ก้านใบสีเขียวนะครับสีเขียวเขียวมะลิหรือเขียวนะฮะนะฮะ มีเสี้ยนนะครับ จัดอยู่ใน บอนสีตับรามเกียรติ์นะครับ เป็นบอนโบราณนะครับบอนโบราณบอนเก่าโบราณนะครับ บางท่านก็เรียกว่านก หัสดายุนะครับ บางท่านก็เรียกว่านกสดายุนะครับ ครับ ใบปลายใบเรียวแหลมนะครับ เป็นบอนบอนไทย นะครับ เอาบอนใบยาวนะครับ บอนใบยาวนะครับกระโพกค่อนข้างใหญ่นะฮะ กระโพกค่อนข้างใหญ่นะครับ สวยมากครับ เขาจะกัดสีไปเรื่อยๆนะฮะสีเขาจะเนี่ยฮะตอน ใบใหม่ก็จะเป็นสีอย่างเงี้ย ใบใหม่จะเป็นสีจัดแดงชมพูนะครับ พอใบแก่แล้วก็จะเป็นสีเขียวที่มานะครับนะฮะ น่าสะสมครับนกตัวนี้ครับสะสมนะด้านสะสมไว้เก็บไว้ดูนะครับ เป็นบอนไทยโบราณที่เก่าแก่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะก็ หายากนะครับตอนนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เลี้ยงไม้วัยเกษียณก็พาเพื่อนๆมาชม ความงามของนกสดายุนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเลี้ยงไม้วัยเกษียณนะครับ คลิปต่อๆไปเลี้ยงไม้วัยเกษียณจะพาท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบอนสีตู้อื่นๆต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เลี้ยงไม้วัยเกษียณด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเลี้ยงไม้วัยเกษียณ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ